แต่หลายๆบุคคลนะครับในขณะนี้โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนะครับ หลายคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับหลายคนนะครับ มีปัญหาสถานะการเงินหลายคนมีความสุขเพราะนั้นเราก็เลือกเอาครับว่าสิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่เราควรจะจดจำสิ่งไหนที่เราควรที่จะต้อง สืบสานนะครับเราก็เลือกครับ
ผมเก่งและทีมงานนะครับ ก็มาถึงจังหวัดระยองเลยนะครับผม วันนี้ที่เราพามาที่เนี่ย มีความสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้แนะนำรู้จักกับลุงพันธ์นะครับผม เป็นช่างมือหนึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็น generation ที่สามหรือรุ่นที่สามแล้ว ในการปั้นพญายมราชที่บางพระนะครับผม สวัสดีครับลุงพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คืออยากทราบประวัติความเป็นมานะครับว่าลุงเป็นมายังไงครับ หรือว่าไปไปมายังไงคือมาปั้นนะฮะรูปพญายมราชเนี่ยครับ
อ๋อสมัยโน้นฮะก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนพอดีคุณลุงอ่า ลุงต่อยแหมเกือบจะนึกชื่อไม่ออกแล้วแกเป็นคน ทำพพญายมอยู่นะ
ครับผม
ยุคยุครู้สึกว่าจะ ต่อจากยุคคุณลุงเนี่ยเนี่ย แต่สมัยนั้นแกก็อายุเยอะแล้วนะ แกเอาฟางมามามัดแกถามว่าคุณลุงทำอะไร จัก จักตอกให้หน่อยที่จะทำองค์พ่อพญายม อ้าวองค์พ่อพญายมเป็นไงทำไมต้องเอาฟางมามัดแล้วก็สงสัยนะเนาะ แกบอกเนี่ยเราทำแล้วจะเอาไปตั้งคอเขา อ่าแล้วก็มีกองผ้าป่ากองหนึ่งเขาว่างั้น
ครับ
แล้วความหมายมันคืออะไรเขาบอก เขาจะเอาไปลอยทะเล เวลาคนเจ็บป่วยนะเขามาฝากฝีฝากไข้เอาทุกโศกไปลอยทะเล
ตอนนั้นคุณลุงอายุเท่าไหร่ครับผม
ก็น่าจะสี่สิบฝ่าๆแล้วมั้ง ประมาณนั้นเนี่ยมันก็นานแล้วนะตั้งแต่สมัยบางพระยังไม่เจริญ
อืม
สมัยโน้นนะนะมันก็นานโขแล้วล่ะ แล้วทีนี้ก็ เขาก็มาตั้งคอเขา ที่คอเขาสมัยก่อนนะนะพอทุกอย่างปั้นเสร็จจะต้องปั้นที่นั่นแหละที่คอเขานะ
ครับ
ก็ปั้นกับหมู่กับพวกกันแน่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็สเปสปะไปงั้นเนี่ย แล้วทีนี้ไปมันมีมิติอยู่มิติหนึ่งก็คือ อ่าฝรั่งสองคนผัวเมียเขามาจากพัทยา
ครับ
อ่าแล้วรองเท้าก็จอดรถคันใหญ่ๆรถเครื่องอะนะคันใหญ่ๆรองเท้าก็ไม่ใส่ก็แขกลางวันมันก็ร้อนเนี่ยยางมะตอยอ่ะ
ครับ
ถนนดำอะเนาะโดดย่องแย้งย่องแย้งเขาก็ถ่ายสมัยก่อนรู้สึกว่ามันจะเป็นวิดีโอมั้ง
ครับ
ยุคโน้นอ่ะ อ่า ก็นึกในใจนะไม่มีใครรู้หรอกว่า เอ๊ะ น่าจะ ถ่ายเป็นสารคดีออกไปเมืองนอกแน่ๆเลย ก็คิดอยู่ในใจว่าเราจะต้องวิวัฒนาหุ่นใหม่แน่แน่นอนละ
ครับ
อยากจะให้คนรู้จักและมีแนวความคิดขึ้นมา
ครับ
ทันทีอย่างนั้นเนี่ย อ่า แล้วก็ทีนี้ก็ต่อเนื่องกันทุกปีทุกปีแล้วที่คนทำอยู่ก่อนเขาก็เล่าให้ฟังว่า ทำไมคุณลุงทำไมต้องทำพญายม เขาบอกไม่ทำไม่ได้สมัยก่อนนะบ้านเรายังเป็นป่าดงดิบอยู่
อ๋อหมายถึงที่บางพระใช่ไหมครับ
อ่าที่บางพระสมัยป่าดงดิบเขาบอกว่ามีแต่คนเป็นไข้ป่าล้มหายก็ตายจากก็เยอะ
ครับ
แล้วก็ มีคนอีกคนเขาบอกว่า อ้าวพ่อพราหมณ์มารักษาคนคนป่วยเหรอเขาบอกมารักษาคนป่วยแล้วพ่อพราหมณ์เขาก็เล่าให้ฟังมาจากท่าข้ามพ่อพราหมณ์นะ เขาบอกว่าทำไมไม่สร้างองค์พ่อพญายมไปจำเริญทะเลจะได้ฝากผีฝากไข้ไปด้วยทุกโศกอะไรแล้วแต่ เขาเล่ากันมาอย่างนั้นนะเนาะอ่าแล้วก็เลยมีการสร้างพญายมขึ้นมาแต่ใช้แบบฟางมามัดเป็นหุ่นไล่กาเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เลยเอา ไปเขาก็มีพิธี มีพิธีกรรมนะ สวดมนต์เย็นทำบุญอะไรพื้นบ้านสมัยโบราณแล้วนั่นเนี่ย อ่าแล้ว
ย้อนหลังไปประมาณกี่ปีครับคุณลุงห้าสิบปีสี่สิบ
น่าจะกว่า
เป็นร้อยเหรอครับ
เออเกือบร้อยปีที่ประวัติพ่อยมน่าจะร้อยกว่าปีแล้วนะ
ร้อยกว่าปีเลยเหรอ
เออมันต้องรุ่นนี้รุ่นที่สามนะแต่ละยุคยุคยุคนึงมันก็เออ
อ๋อรุ่นรุ่นที่สามคือรุ่นตั้งแต่คุณปู่ของคุณลุง
เออเออเนี่ยเนี่ยเป็นเออเออไล่ไล่ลงมาเนี่ย
คุณป้า คุณพ่อคุณแม่อ๋อแล้วก็คุณ แล้วรูปลักษณ์หมายถึงว่ารูปร่างหน้าตาหรือว่าอาวุธหรือว่าสิ่งที่ท่านถือทั้งมือซ้ายมือขวาไงครับเราหาข้อมูลยังไงหรือว่าทำไมต้องมาปั้น
<laughs>
รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยท่านั่งแบบนี้อะไรครับ
อ๋อบาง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  อ่าบางทีบางทีแล้วก็พอลุงทำงานด้านนี้อยู่ใช่ไหมก็มีภาพพวกนรกสวรรค์ไงก็ดูศึกษาดูเอ่อภาพนรกอะองค์พระยมเป็นยังไงบ้าง เป็นภาคไหนบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ามีองค์ประกอบอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แล้วคุณลุงก็มีงานงานงานหมายถึงว่างานประจำของคุณลุงคือทำทำอะไรครับ
นะอ่าทำโบสถ์เนี่ยทำลวดลายเนี่ยลวดลายไทยเนี่ยอ่าปั้นพงปั้นพระอะไรแต่ใครใครเรียกว่า
อ๋อก็คือ
<laughs> ก็เอาทุกอย่างนั่นแหละ
อ๋อเป็นคนเป็นคนทำลวดลายโบสถ์ปั้นพระอะไรเงี้ย
อ่าลวดลายโบสถ์เนี่ยก็ทำซุ้มประตูหน้าต่างคาอยู่พอดีพระอาจารย์ท่าน อ่าไอ้ไอ้ศาลานี่มันจะพังไง
ครับก็เลยเอามาปรับใช้ในการทำองค์พญายม
อ่าใช่ใช่มันมันมัน มันพวกนี้มันจะคู่กันนะ จิตรกรรมประติมากรรมอะไรพวกนี้มันมัน แต่ก่อนเคยหัดเขียนภาพเขียนอะไรด้วยไง
ครับ
อ่ามันมันต้องเรียนมาจากวาดเขียนก่อนพวกเนี้ย อ่ามันมันเริ่มต้นมางั้นนะ อ่าพอดีก็เราข้างก็เลยก็เลยนึกในใจก็เลยวิวัฒนาการหุ่นใหม่ตั้งแต่เห็นฝรั่งอ่ะนะ
ครับครับ
อ่ามาก็เลยมาแปลงหุ่นใหม่แล้วทีนี้เทศบาลเขายื่นมือเข้ามาช่วยแรกๆเขาเขาไม่ได้มาสนใจหรอกนะ ชาวบ้านธรรมดาเขามาช่วยที่แรกให้มาเท่าไหร่สองพันอ้าวขอสามพันสี่พันห้าพันเจ็ดพันก็ไม่พอ
อ๋อครับ ครับ
ไม่พอก็เลยคิดไปคิดมาก็มีรู้จักอยู่คนหนึ่งก็ก็หลานของเพื่อนนะเขาบอกลุงทำไมไม่รับทำคนเดียวซะล่ะ ก็เห็นทำทุกปีก็มีลุงทำอยู่คนเดียวนอกนั้นเขาก็ได้มาเป็นกองเชียร์เฉยๆเออจริงมันก็เหนื่อยอยู่คนเดียวก็ว่างั้น
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอางานรับเองก็ได้ วันนี้ก็เสนอเทศบาลมา ที่แรกหมื่นกว่าบาทนี่ไงไม่แน่ใจนะ เฉพาะค่าหุ่นนะนะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็อยู่แค่สองหมื่นสองจริงๆมันค่าเสียเวลาไม่คุ้มหรอก
อ๋อ ครับ
ทีนี้เราทำด้วยใจเพราะเราเป็นคนทำมาตลอดไงอย่างเงี้ยเราศรัทธา
ใช้เวลาในการทำหนึ่งองค์นี่กี่วัน
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
อ่าประมาณเดือนครึ่งนะประมาณนั้นนะ
แล้ววัสดุที่มาทำเนี่ยเราต้องขึ้นโครงขึ้นอะไรก่อนนะ
ขึ้นโครงกันนะเราเราเราต้องรู้จักว่าเราจะเอาหน้าตักขนาดไหน สัดส่วนเท่าไหร่ท่านั่งนี่เท่าไหร่
เพราะเท่าที่ดูจากเขาเรียกอะไรกายวิภาคคือประมาณสองเท่าของคนจริงใช่ไหมครับ
สองเท่าคนจริงอ่าสองเท่าคน
คืออัตราส่วนประมาณสองเท่า
อ่าอ่าสองเท่าคนจริงแล้วก็ดูหน้าตักนี่ตั้งตั้งเท่าไรตลับเม็ดอยู่ไหนไม่รู้เลย
แล้วทำไมต้องเป็นนั่งห้อยขาเงี้ยครับหรือว่ายังไง
ปกติในภาพทุกอย่างนะนะ องค์พ่อพญายมจะนั่งห้อยขา
ครับ
มันก็เหมือนถ้าภาคตัดสินในนรกในเราดูในภาพเลยนะเขาจะนั่งอีกข้างหนึ่งจะเอี้ยวตัวอ้าปากเหมือนกับถามไอ้พวกนักโทษที่ ยมทูตเขาจับมานั่นแหละ
ครับ
อ่าอย่างนั้นนะแล้วก็มีองค์ประกอบไง มีองค์ประกอบแต่นี่ว่า จริงๆนะทำหน้าดุก็ได้ จะทำหน้ารอก็ได้
ครับ
เออมันอยู่ที่ที่มุมมองแต่ละปีแล้วก็มองดูว่าปีนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
แล้วคุณลุงเลือกไงครับว่าแต่ละปีทำไมหน้าท่านเป็นแบบนี้ปีนี้หน้าท่านเป็นแบบไหนอารมณ์ท่านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเราเราดูทั่วๆไปนะบางทีบางบางบางปีเศรษฐกิจไม่ดีคนเนี่ยมองหน้ากันไม่อยากจะคุยกันนะ
ครับ
อันนั้นหน้าบึ้งจริงๆ อืม
อืมอ๋อปีนั้นก็จะออกมาทางหน้าบึ้ง
อ่าจะออกมาอย่างนั้นดุดันอ่าดุดันโกรธเกรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ปีไหนเศรษฐกิจดีก็น่ายิ้ม
เออโอ้โหยิ้มแบบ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 ออกจากไปทางเทวดาเงี้ยยิ้มแย้มแจ่มแจ่มใสแต่ที่ปีนี้เขาขอร้องมานี่พูดตรง
อ๋อ <laughs> เพราะเป็นช่วงโควิดใช่ไหม
ๆช่วงโควิดช่วงโควิดปกตินะถ้าเป็นช่วงโควิดมือข้างนี้จะถือ ถือแบบว่าพวงหัวกะโหลกอะ แทนบ่วงล่าวิญญาณ
อืม จะดูดุไปใช่ไหม
ดูไปดูไปถึงตัดออกเลยต้องเอาเอาบ่วงมาใส่อย่างอย่างเดิมเขา แต่มือข้างซ้ายนี่จะถือไม้เท้าหัวกะโหลกเนาะ
แล้วความหมายของไม้เท้าหัวกะโหลกคืออะไรครับคุณลุง
คือเป็นสัญลักษณ์ของเขา
อ๋อสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ
ต้อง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 มีมันมันก็เหมือนสตาวุธอะไรสักอย่างนะ
อืมก็คือให้คนเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นพญายมราชไม่ต้องเดาว่าเป็นองค์อื่นใช่ไหม
อ่า อ่ารู้เลยรู้เลยรู้เลยอ่าองค์พ่อพระโย
อย่างเชือกนี่ก็เป็นเชือก
อ่าที่
ล่าวิญญาณใช่ไหม
อ่าผูกวิญญาณเนี่ยลากจูงวิญญาณเนี่ยว่างั้นเถอะอ่าเนี่ยเชือกบ่วงเขาเขาเรียกบ่วงบาทเนี่ยปกครอง
อืมครับผม ก็คือเวลาคุณลุงสร้างเนี่ยก็คือต้องอ้างอิงกับความเป็นจริงที่
อ้างอิงอ้างอ่า
ที่เราเคยอ่านมาศึกษามา
กาที่ที่อ่าเขาเขียนภาพมาเนี่ยต้องมัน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 มีจุดตรงนั้นอยู่ว่ามือข้างนั้นก็ถืออะไรบ้างบางทีมือข้างนี้ถือพระขันนะถ้าภาพที่ดุ อ่าพระขันบ้างอะไรบ้างพวกนี้
แล้วคุณลุงเคยมีฝันมีนิมิตไหมครับว่าเอ้ยท่านให้มาปั้นหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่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 มีแต่สมัยบวชเป็นพระ สมัยบวชเป็นพระเนี่ยเคยเคยเคยเผลอหลับไปนิมิตนะเนาะ
ครับ
ว่าไปโปรดนรกยังเป็นพระอยู่นะ ไปเห็นจริงๆนะแต่ไม่เห็นองค์พ่อพญายมแค่นั้นเองนักโทษที่เขาเขียนไว้ในภาพในตามวัดเนี่ย
อืม ครับ
มันเคลื่อนไหวได้หมดนะเหมือนจริงเลยเนาะ
อืม
ถึงบอก ใครไม่เคยเห็นในยานะ เออ
แล้วอย่างที่คุณลุงบอกว่าปกติอะครับตอนนี้ที่ปั้นคือ หน้าหล่อมั่งหน้าดุมั่งหน้ายิ้มมั่งแล้วทำไมไม่ปั้นเป็นองค์ที่เป็นเทวดาเลยอะครับ
องค์เป็นเทวดาใช่ไหม มันก็มันมันมันก็ยังว่าเนี่ย ถ้าเป็นเทวดาเลยไม่มีสัญลักษณ์อะไรเขาก็นึกว่าเป็นเทวดา เออ พระจุลพระจตุโลกบาลทั้งสี่กับองค์พ่อพญายมแปลงร่างเหมือนกันนะ ที่สังเกตไหมที่อ่าพระ
พระมหาราชเหรอครับ
อ่าพระเมรุมาตรที่ของพระเจ้าอยู่หัวที่ยืนอยู่สี่มุมนะ เขาเรียกพระจตุโลกบาลทั้งสี่ นั่นแหละนั่น
อ๋อเท้าเท้าจตุจตุโลกบาล
อ่าท้าวจตุโลกบาลกับองค์พ่อพญายมแปลงร่างอยู่เฝ้าทิศสี่ทิศอ่ะ
อ๋อ
จริงๆเขาไม่ได้มาไอ้นั่นนะเขาเขารักษานะ เออ
คือทั้งสี่องค์เลยเหรอครับ
ทั้ง
ไม่
คือ
สี่
ไม่ใช่เช้ามหาราชใช่ไหมเขาเรียก
ท่านแปลงร่าง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เท้าจตุโลกบาลใช่ไหม
อ่าจตุโลกบาล ปกติเขาแปลงได้หลายภาค
อืม
อืมได้หลายภาคแล้ว
แต่คือที่ทำว่าต้องมีเชือกมีหัวกะโหลกเนี่ยคือสัญลักษณ์ว่าให้คนรู้ว่าเป็นพญายมราชเป็นภาพที่ทุกคนทั่วไปเข้าใจ
ให้ให้คนรู้ว่าเป็นองค์พ่อพญายม อ่าทั่วๆไปคือจะได้ไอ้นั่นง่ายๆอ่า ภาพทั่วไป
แล้วคุณลุงเกี่ยวกับตัวความเชื่อของคุณลุงเองครับคุณลุงเชื่อว่าพญายมราชเนี่ยท่านมีหน้าที่อะไรครับแล้วว่าท่านปกปักรักษายังไง
ก็น่าจะตัดสินพวกพวกอ่าที่ดับขันไปแล้วนะพวกเสียชีวิตไปแล้วนะไปทำอะไรมาในในในบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยได้ทำบุญสุนทานไหมอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะพอเราไปเห็นในในนิมิตน่ะ ไปเห็นไอ้อย่างนั้นจริงๆยังคุยกับเพื่อนเพื่อนฝูงๆว่าพวกมึงอย่านะขอร้องเลยอย่าทำบาปถ้ามึงเจอแบบกูมึงจะรู้สึกว่างั้น
อ่าครับ ในส่วนตัวคุณคุณลุงเองก็เชื่อใช่ไหม
เออเชื่อเชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะไปเห็นกับตาในในมันมันมันก็เหมือนของจริงทั้งหมดอ่ะเคลื่อนไหวทั้งหมดอ่ะ
เชื่อนรกสวรรค์ ครับ อืม
อย่างสังเกตภาพตามวัดเนี่ยเขาเขียนภาพไว้ไอ้ไอ้นักโทษนอนบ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 นโต๊ะถูกยึดถูกอะไรเอาเลื่อยคล้ายๆเลื่อยน้ำแข็งสมัยโบราณนะนะ
ครับผม
ดึงซ้ายดึงขวานั่นจริงๆนั่นน่ะ
หรือต้นงิ้วที่มีหนามแหลมอะไรฮะ
จริงๆผู้หญิงที่ว่า
เป็นชู้เหรอครับ
อ่าเป็นชู้นี่ถูกหอก ทิ่มในชูขึ้นเห็นเห็นเลยนะ
แล้วส่วนที่กินเหล้าแล้วต้องมีอะไรนะพระธาตุทองแดง
เออ นี่น้ำน้ำทองแดงกอกเนี่ยนั่นก็จริงเขาเห็นหมดไม่แต่ไม่เห็นองค์พ่อพญายมองค์เดียว
อ๋อครับ
เออนอกนั้นเห็นหมดไอ้พวกพวกพระแดงพระเขียวเนี่ยมีจริงนะไม่ใช่ไม่มีนะเออเอาเรื่องนะพวกเนี้ยเออมันไม่พูดไม่จาหรอกมันมันแล้วพวกนักโทษอ่ะจะเป็นวิญญาณอะไรแต่นะมันก็ร้องว่าช่วยด้วยตายแล้วตายแล้วมันก็พูดอยู่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไปช่วยอะไรเราเป็นพระ ที่หกหอลงไปมันมันเหมือนกับเหมือนกับเป็นโรงงานนั่นน่ะอีกฟากหนึ่งอีกฟากหนึ่ง อุปมาว่าที่เห็นก็เหมือนตรงอะไรนะที่ศาลพระพรหมพุพรหมสีหน้าเนี่ยนะอีกซีกฝั่งนี้ใช่ไหมอีกฝั่งนี้เป็นโรงงานแล้วไม่มีกำแพงสูงเลยนะ แล้วก็เหาะมาจากข้างบนเหมือนเหมือนภาพ อ่าเพราะเพราะภาพอะไรน่ะ
อืม
ได้ยินเสียงอ่าได้ยินเสียงโยมผู้หญิงร้องก็เอ๊ะใครมาทำร้ายอะไรผู้หญิงในโรงงานหรืออะไรมองไปมันหลังคามันยาวหลังคาใหญ่ใช่ไหมก็ค่อยๆอธิษฐานจิตว่าให้ตัวข้าพเจ้าได้ให้หย่อนลงมาเหอะ
เขามาอะไรไหม
ก็หย่อนไปขอบขอบหน้าต่างแต่หันหลังเข้านะหน้าต่างไม่มีประตูหรอก บานไอ้เป็นช่องใหญ่ๆ พอหันเข้าไปกับจ้าเอ๋พอดีเลยอย่างว่าเนี่ยเห็นเต็มเต็มเลยนะโอ้ย น่ากลัวมาก อืม ก็ยังว่าใครคิดทำบาปเนี่ยขอร้องให้อย่าเลย
งั้นก็แสดงว่าตามความเชื่อของลุงก็คือว่าที่สร้างหุ่นจำลองของพญายมราชมาเนี่ยก็เพื่อเอาไว้เตือนใจคน
เตือนใจคนด้วยฮะ
ไม่ให้ทำบาป
อ่าไม่อย่าให้ทำบาปอย่าให้สร้างกรรมสร้างเวรกันเลยมันมีแบบถ้าไปเลยจะไปเจอโดนองค์พ่อเขาลงโทษ คือท่านเป็นผู้ตัดสินผิดถูกไงใครทำดีก็อาจจะได้ไปที่อย่างว่านรกสวรรค์อย่างที่เขา กล่าวกันไว้นะเนาะอืม
ครับผม
แต่ที่ให้ไปดูนะนั้นให้ไปโปรดนรกได้เออ จริงๆอธิษฐานว่าอย่าไปกราบอาเท้าพระพุทธองค์อะรอยรอยพระบาทอะแค่นั้นแหละ
พระพุทธเจ้า แต่ก็ดีนะครับผมว่าที่คุณลุงไปเห็นอาจจะแบบเป็นสิ่งที่เตือนใจกลับมาฮะ
สงสัย เตือนใจเตือนใจนิมิตนิมิตก็ให้ให้ว่า ให้เราเตือนคนอื่นบ้างอะไรบ้างแต่ตัวเองนะเขาเราก็เห็นแล้วล่ะ
ครับ
เราเราเออแล้วก็
แสดงว่าคุณลุงก็จะมีความเชื่อและความผูกพันกับท่านองค์พญายม
ก็ก็ก็ผูกพันมาตลอด
แล้วเห็นบอกมีองค์ที่แบบว่าปั้นแล้วก็ลอยไปแล้วเขากลับมาซึ่งซึ่งตามปกติแล้ววัสดุเนี่ยคือต้องจมน้ำใช่ไหมครับ
ต้องจมน้ำฮะ ต้องจมน้ำเพราะคลื่นทะเลเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะแล้วอยู่บนแพน่ะเขาลากเอาไปโน่นนะเกือบถึงไอ้ร่องเรือใหญ่หัวเกาะสีชังอ่ะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยแต่แปลกใจอยู่อย่างเดียวว่าเออมันมี เรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเพราะปั้นมาหลายองค์ก็จมหายหมด แล้วมีคนพูดก็ไปในงานเนี่ยมีคนว่ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันหลอกกันละมั้งไอ้โน่นไอ้นี่ ลุงนั่นเนี่ยเป็นคนอธิษฐานจิตก่อนจะลงน้ำนะ บอกองค์พ่อถ้า
อ๋อ
องค์พ่อสิงสถิตอยู่หรือมีจริงนะ แสดงให้พวกมวลมวลมนุษย์พวกนี้เห็นสิให้หลวงพ่อเออให้องค์พ่อเดี๋ยวลอยกลับเข้าฝั่งสิ
อ๋อคุณลุงเป็นคนอธิษฐานเอง
อ่าเป็นคนอธิษฐานเองตรง ตรงปล่อยมันเพราะว่าคนอื่นพูดเข้าหัวหาว่าเราไปหลอกไปปั้นในโน่นในนี่หลอกนั่นนะ
ครับ
พอรู้สึกจะวันหรือสองวันนี่นะเทศบาลโทรไป ลุง เอาอย่างไงดีล่ะองค์พ่อพญายมลอยมา เข้าที่บางแสนเข้าหน้าบ้านเขาน่ะเอ้าทำไมก็ไม่จุดธูปบอกท่านนะท่านจะกลับมานะสิว่ากันแต่เรารู้แล้วล่ะ
อื
เออพอเราอธิษฐานจิตไว้อะเรารู้แล้ว
ม ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสาธารณะใช่ไหมครับ
องค์ขาวนั่นแหละ
องค์ขาวใช่ไหมที่คนเข้าไปกราบไหว้
องค์ขาวนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละที่ว่าหลานทาสีที่ว่า สีขาวนั่นนะคนเขาบนอยู่ตลอด
ก็แสดงว่าองค์สีขาวนั้นก็จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์รวมจิตใจ
ยึดเหนี่ยวมาตั้งแต่ตั้งแต่ท่านกลับมาแล้วไง
ประมาณกี่ปีครับคุณลุง
โอ้ยหลายปีแล้วนะน่าจะ สิบกว่าปีแล้วมั้งน่าจะเป็นไปได้นะ
อืมอ๋อก็คือ
มันนานแล้วนะองค์นั้นน่ะเคยเคยเคยมาบูรณะ
ก็คือมูล
มาบูรณะหนเนี่ยมาบูรณะที่นี่แหละ
ก็คือมูลเหตุของการกลับมาคือคุณลุงอธิษฐานจิตนี่เอง
เออมูลเหตุ เพราะว่ามันพูดกอกหูเนี่ยเราก็เป็นคนปั้นโดยใช่ไหมเราความเชื่อของเราว่าองค์พ่อน่ะต้องต้องมี
น้องศักดิ์สิทธิ์อืม
เออเออต้องของศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไงเออ
เอาแล้วอย่างนี้เวลาวันที่สิบแปดนี้ถ้าลอยไปจริงๆแล้วชาวบ้านเขาจะยอมไหมฮะหรือยังไงฮะ
นะ ก็ก็ก็ไม่แน่ใจนะ
แล้วถ้าท่านกลับมาอีกอ่ะจะยังไง
โอ้ถ้ากลับมาอีกก็
<laughs> ก็คงต้องเอาท่านไว้ถาวรใช่ไหม
ไม่ไม่ได้แล้วใครใครไปยุ่งอะไรไม่ได้เลยทีนี้อืม
อืม เพราะว่าสื่อถือว่าองค์สีขาวนี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านบางพระเลยเพราะว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า สมัยสมัยก่อนอาม่าหรือใครแล้วแต่ไปบนเนี่ยนะพอเขาได้ผลเขาก็มาแก้บน
ส่วนใหญ่เขาขอเรื่องอะไรครับ
ก็ไม่รู้นะนี่เป็นศีลอะไรต่ออะไรพวกนี้นะมั้งหรือขอโชคขอลาภเนี่ยเออ
อืม
แต่เขาก็ได้ผลนะ
ครับ
เออ
แสดงว่าความศรัทธาเขา
คนคน ศรัทธาศรัทธา อ่าศรัทธา องค์นั้นคนศรัทธาเยอะ
ซึ่งจริงๆในความเป็นจริงแล้วอะค่ะพญายมเนี่ยท่านจะให้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณลุงหลักๆเลยอะค่ะที่ท่านจะให้ใช่
หลักๆเลย หลักๆของท่านก็คือเป็นผู้ตัดสินผิดถูกแล้วเนาะอย่างเนาะแต่ทีนี้ว่าหลักๆจริงๆเราขอพรก็ไม่แน่เพราะท่านไม่ได้มาเอาชีวิตเรานะองค์พ่อพญายมนะคือ ตัดสินว่าใครผิดใครถูกก็แค่นั้นเองอืมขอพรก็สิ่งดีๆท่านก็ต้องให้นะเนี่ยเอาเอาง่ายๆเนาะเออในความรู้สึกของเราเนาะ
มันบอกเป็นพวกสุขภาพใช่ไหมครับ
เออ เออพวกสุขภาพพวกอะไรพวกนี้ เพราะว่าถ้าถ้าไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวหรือไม่มีอะไรที่เขาเชื่อถือได้เขาจะมาแก้บนกันทำไมทุกวัน
อืม อืมครับ
มาบนกันทุกวันเนาะ ไม่ใช่เจ้าเดียวมันหลายหลายเจ้าแล้วมาตั้งกี่ปีมาแล้วเขาเขาเออเขาได้ผลเนี่ยเขาดูว่ากระแสมาว่า เขาจะไม่ให้ลอยองค์นั้น องค์ที่ อ่าเป็นเป็น
เป็นองค์ที่กราบไหว้บูชาณ
อ่ากราบไหว้บูชาเป็นองค์จำลองอยู่ตั้งแต่ยังไม่ได้ปั้นองค์ปูนนะนะอ่าองค์นั้นนะสร้างองค์อื่นก็องค์อื่นก็
ณปัจจุบันใช่ไหมครับ
ไปลอยหมดองค์นั้นก็อยู่คงเดิม อืม
ก็สรุปว่ามูลเหตุของการ ปั้นแล้วก็อัญเชิญพญายมราชที่บางพระเนี่ยเกิดจากพราหมณ์ใช่ไหมครับมาบอก
จากพราหมณ์จากพราหมณ์ฮะพราหมณ์เป็นคนแนะเป็นคนแรกที่ว่ามารักษาด้วยยารากไม้โบราณนะนะ
ครับ
อ่า ยารากไม้โบราณเนี่ยที่ว่า ให้สร้างองค์พ่อพญายมก็ให้
ลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคภัย
อ่าลอยข้อลอยโศกไป
ในทะเลใช่ไหมครับ
อ่า แล้วก็ได้ผลอ่าจำเริญทะเลเขาว่างานเอาไปจำเริญอ่าเอาไปจำเริญทะเลซะก็ได้ผลเขาเลยปฏิบัติตามกันมาก็สืบทอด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 กันมา
จำเริญทะเล
อ่า
ก็คือที่ทำในช่วงสงกรานต์นี่คือปีใหม่ของไทยใช่ไหมครับ
ปีใหม่ของไทยช่วงสงกรานต์เท่านั้นเนี่ย
อ๋อก็คือเป็นที่มาของต้องทำให้ลอยได้ด้วยแล้วเพื่อที่จะแบบลอยเคราะห์กรรมลอย
อ่าอ่าอ่า ใช่ สมัยก่อนก็
สิ่งไม่ดี
แค่รู้จักแค่หมูเก้าหมูนี่นี่แค่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแค่นั้นพอก็คุณลุงเลยตัดสินใจวิวัฒนาการหุ่นใหม่ เออเดี๋ยวทีนี้ก็ ทางโน้นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยมาโน่นมานี่เขาถึงเริ่มมีคนรู้จักในใจก็อยากจะให้เป็นที่คนรู้จักไอ้เทศกาลบางพระมีอะไรดีอวดเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสืบสานกันมาเลยมาแปลงหุ่นใหม่อะไรใหม่
เดี๋ยวคุณลุงลองดูวัสดุนี่คือใช้วัสดุท้องถิ่นแล้วมีกระดาษสือพิมพ์มีเชือกอะไรเงี้ยขอให้คุณลุงอธิบายหน่อยครับว่า วัสดุหรือ
อ๋อ
material ที่ทำเนี่ยเป็นวัสดุท้องถิ่นแล้วก็มีความหมายหรือมีคุณค่ายังไงฮะ
อ๋อไอ อันนี้มันก็โครงเหล็กสร้างธรรมดาข้างในเนาะ นะพูดถึงว่าเนี่ยนะแล้วก็มีตะตะข่ายเดี๋ยวเราจะเอาตะข่ายนี้ให้ดู เนี่ยลวดตะข่ายเนี่ยมาหุ้มหุ้มโครงเหล็กอีกทีหนึ่ง นะพอหุ้มโครงเหล็กตามสรีระของท่านเราผูก อาทีไม่ไม่ให้มันไอ้นั่นน่ะนะไม่ให้มันมันหย่อนยานเท่าที่ควรก็นี่ก็มีกระสอบป่านกระสอบข้าวสารแล้วนี่แหละ
ครับผม
ใช้อย่างน้อยหกลูก
หกลูกเลยเหรอครับ
อ่าอ่า ก็มาปะเข้าไปก็ไปผูกผูกให้ตึงอีกให้ให้ได้สรีระ มันก็มีปมมีอะไรบ้างแล้วทีนี้ก็เคี่ยวแป้ง เคี่ยวแป้งแป้งอ่าแป้งมันกับแป้งสำปะหลังทำเป็นกาวมา มาทาที่ที่กระสอบป่านเนี่ยนะแล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์น่ะปะเข้าไป อ่า
แล้วส่วนใบหน้านี่ทำเป็นเป็นปูนเปียกเหรอครับหรือว่ายังไง
อ่าเป็นปูนเปียกครับเป็นปูนเปียกอันอันนี้ข้างในมีแต่กระดาษนะในในในโพรงศีรษะนะ
ครับ
อ่าคือกระดาษกันปูนทะลักเข้าไปกันน้ำหนักกันแน่เอาง่าย
อืมหมายถึงปูนเปียกเราค่อยแกะลายใช่ไหมฮะ
ๆไม่ไม่ปั้นเลย
ปั้นเลยเหรอครับ
อ่าปั้นขึ้นเลยมันพวกนี้มันถึงไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยไงเดี๋ยวเราขัดขัดเอาหน่อยไม่เป็นไรเวลามันจำกัดด้วย
อืม
เนี่ยเนี่ยมันต่อต่อกับกระดาษใช่ไหมปั้น
อันนี้ถือถือว่าเป็นงานงานฝีมือแบบโบราณเลยป่ะ
แบบโบราณแบบโบราณปั้นปั้นปั้นแบบโบราณ
อืมเพราะเห็นบอกว่าสมัยเนี้ยเขาเอาอะไรนะไฟเบอร์กลาสมาทำอย่างเงี้ยก็สวยอะไรเงี้ยคุณลุงเห็นความเห็นว่าไงบ้างไง
อ่า ไฟเบอร์กลาสเรซินมันมันมัน มันไม่มีชีวิตชีวา อืมสรีระบาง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 ช่างก็ก็ไม่ว่ากันหรอกนะ
อืม
บางช่างก็มันมันก็ไม่ได้
เห็นบอกว่าบางทีใส่มวลสารไปในองค์ด้วยเช่นอะไรครับมวลสาร
มวลสารเนี่ยนะก็มีพวก ผงพระเก่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็มีนะ
ครับ
โดยมากจะอยู่บนเศียรเนี่ยผงพระพวกเนี้ย มีองค์ประกอบแล้วพวกมีว่าน
อืม ครับ
มีว่านอะไรพวกเนี้ยแบบที่เขามาสร้างอ่า อ่าสร้างพระนั่นแหละ
ครับ
อ่าผสมเครื่องพระ
อ๋อทำให้ทำให้ดูมวลสารดูขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
อ่ามวลอ่ามวลสาร
อืม
พระ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการทั่วไปเนี่ยเวลาไปลอยท่านต้องจมน้ำอยู่แล้วไม่สามารถจะลอยกลับมาได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มีองค์นั้นน่ะที่เกิดปาฏิหาริย์ที่ว่าแพหอยฝางทะเลไม่รู้รอดไปได้ยังไงอ่ะ แพหอยไม่ใช่แค่ไม่นั่นไปคันคันนึงเลยนะไม่รู้เข้าช่องไหนอ่ะ
แสดงว่าที่ที่ลอยมาเป็นไม่รู้เป็นร้อยองค์ได้ไหมฮะ ตั้งแต่อดีตเนี่ย
โอ้ย น่าจะกว่าแล้วมั้ง
เหรอครับ
เฉพาะยุคลุงนี่
มีแค่องค์เดียวที่กลับมา
ยุคลุงนี่ก็ไม่ใช่น้อยองค์นะเพราะช่วงไม่มีโควิดก็
อ๋อ
ทำทุกปีทุกปี
เพราะจากเพราะจากวัสดุที่คุณลุงบอกมีทั้งโครงเหล็กมีทั้งปูนมีทั้ง
อ่าพวกนี้อ่าพวกนี้มัน
ซึ่ง น้ำหนักน่าจะหนักอยู่แล้ว
มันประมาณเจ็ดแปดสิบโลอ่ะ
เจ็ดแปดสิบโลเลยเหรอครับโอ้โหหนักต้อง
อ่าในนี้ในนี้ในนี้ก็กระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งนั้นน่ะ ข้างในเท้าเนี่ยอ่าอ่าใช่ไหมมันคือลดน้ำหนักของปูนไง
อืม
ไม่ไม่ให้ปูนมันหนา
ครับ
เออ เนี่ยยังติดเหล็กเลยเนี่ยต้องเจียทิ้ง ไม่พ้นเนี่ยเนี่ย
อืม
อันนี้ยังไม่ได้รีดไงเดี๋ยวได้ต้องแต่ง
โหถ้าน้ำหนักหกเจ็ดสิบโลนี่ก็ไม่น่าจะลอยได้นะฮะ
อ่าลอยบนแพไม้ไผ่ไม้ไผ่กองอยู่ตรงตรงตรงนั้นน่ะ นี่มันก็ ลองลองลองยกเลย ยกได้เออลองนะน้ำหนักนะประมาณน่ะ
โอ้โหหนักหนักครับหนักครับหนักครับ
ประมาณนั่นแหละประมาณนั้น
ซึ่งจริงๆก็ควรที่จะจม
อืมไม่น่าไม่น่าจะลอยกลับมาได้
เออ องค์นั้นก็น้ำหนักก็ประมาณประมาณประมาณเนี้ยประสบการณ์กับตัวเองนะว่าองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระอาจารย์ท่านก็ทำให้เต็มที่
อืม อ๋อก็คือก็คือที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ปลุกเสกท่านปลุกเสกก็พระ
พระอาจารย์ได้พุทธาภิเษกชื่อพระอาจารย์อะไรครับที่วัด
เออ สุประโชค
ที่วัดไหนฮะวัดนี้
เออ นี่เนี่ยที่เดินมาเมื่อกี้
อ๋อวัดวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะครับ
เออ เขาช่องลม
เขาช่องลมอืม
ชื่อดั้งเดิมของท่านคือพระอาจารย์อีทมาทำที่นี่ทำที่
ก็ผมว่าคิดว่าน่าเป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่ามากเลยนะด้วยวัสดุการทำและการปั้นแบบโบราณผมว่ามีเสน่ห์นะฮะเนี่ย
อ่า อ่าแต่ที่นี้ว่า อ่าพวกนี้มันการย่นธรรมดาเนาะมันกระดาษนะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใจเราก็อยากจะให้มันเลี่ยมเหมือนเหมือนคนเรานี่นี่ก็ต้องต้องทำเส้นเลือดอีกแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยของเราเห็นเนี่ยแต่ต้องใช้ไอ้ดินสอพองก็ผสมกับกาวอ่าขัดเรียบร้อยหรือได้รูปร่างแล้วก็ทำเส้นเลือดซะหน่อยพอใส่เส้นเลือดจะมีชีวิต
อ๋อ อืม
เหมือนคนมีชีวิตคนทั่วๆไปเขาไม่ได้สนใจตรงนี้มันก็เหมือนท่อนไม้ทื่อๆ
คุณลุงไม่ได้เรียนมาเขาเรียกอะไรนะกายวิภาคอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรียนเรียนในตำราลายไทยนั่นแหละ
โอ้โห เก่งมากเลย
เรียนเองอะไรเองเขียนเองเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยแบบเนี่ยเขียนไอ้แกะเองทั้งนั้นนะโบสถ์ทั้งหลังเนี่ย ไม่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 ได้ไปเอาแบบใครเข้ามาหรอก เขียนเองอะไรเอง
แล้วตอนนี้มีเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาสืบทอดไหมฮะว่าต่อจากลุงแล้วคุณลุงมี
ไม่มีเลยนะ ไม่มีไม่มีใครเลย
เสียดายว่าสิ่งพวกนี้จะต้องหายไปนะ
อย่างเรื่องคนสืบทอดเนี้ยค่ะเขาอาจจะกลัวไหมคะลุงคิดว่าการปั้นพญายม
ก็ อ๋อก็ไม่แน่ใจนะจริงๆไม่มีอะไรก็เราประสิทธิเมให้เขาจบ
เออเพราะว่าเหมือนบางคนจะคิด อืม
นะคือหนึ่งถ้าเด็กจะมาเรียนนะปุ๊บ ให้มันถือที่ไอ้วัตไอ้เครื่องมือเราอ่ะเป็นเกียงเป็นอะไรก็แล้วแต่กับประสิทธิเมให้มันจำจะได้ไม่เกิดโทษ อ่าก็แค่นั้นเองอ่ะ ถ้าถ้าเด็กมันคิดจะนั่นดีมันก็พ่อขออนุญาตนะ
อืม
หนูช่วยเรื่องอะไรก็ช่วยแต่งตัวนั้นตัวนี้ก็โอเคเขาก็ไม่เกิดโทษอะไร
แล้วแล้วแล้วอย่างคุณลุงเชื่อไหมคะว่า แบบการเป็นช่างปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเหมือนแบบมีศีลทำความดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่าอ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ต้องต้องต้องมีจิตใจเมตตาอย่างมากเลยนะ
ครับ
เออทุกอย่างฮะต้องรักษาให้ดีตรงเนี้ย
อืมอย่างน้อยศีลห้านี่ต้องครบ
ต้อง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 ให้ไม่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 ได้ได้สามได้สี่ก็ยังดีอ่ะ
อ๋อครับ
เออ
แล้วจากงานที่เห็นตอนนี้ครับ มันก็ยังดูแล้วยังเหลือเก็บงานอีกเยอะเลยแต่ว่าเหลือเวลาอีกไม่ไม่กี่วันเองเนี่ยครับจะน่าจะ
ทาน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  ก็แค่แต่งแต่งมือแต่ง อ่า ฝ่าพระบาทท่านให้เรียบร้อยปกติป่านนี้เสร็จแล้วนะสีเสือเสร็จแล้วนะ
ครับ
อ่าเพราะว่าไม่ไม่กี่วันก็ส่งเขาแล้วใช่ไหม เพราะแต่ก่อนมีประธานหมู่บ้านเนี่ยไปตั้งอยู่ที่ประธานหมู่บ้านทั้งสองสามวันน่ะกว่าจะส่งให้เทศบาลเทศบาลถึงจะเอาลงไปชายทะเลไปทำพิธีใหญ่อีกที ที่มีพิธีใหญ่โตสมัยก่อนก็เกิดจากลุงคนเดียวเนี่ย
อ๋อครับ
เทศบาลเขาเชิญตัวไป ก็ไปถามว่าจะเอายังไงมีใบสีเมียก็บอกทำไมจะไม่มีไม่ใช่ของล้อเล่นนะก็ว่างั้น
ครับก็ขอมีครู
แล้วก็ไปขอ ขอไปว่าขอเอางี้ ถ้าจะให้คน เชื่อถือขอพราหมณ์หลวงได้ไหม
อืม
มาจากโบสถ์พราหมณ์อ่ะมาเบิกทำพิธีใหญ่เลยครั้งแรกๆอ่ะ แล้วขอละครลำได้ไหมล่ะลำหน้าท่านสักหน่อยนึงก่อนจะจำเริญอ่ะ
ครับ
นั่นแหละก็เลย มีพิธีใหญ่โตเท่าทุกวันนี้นะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม กับพญายมราชองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่บางพระแห่งนี้นะครับผมแล้วคลิปหน้านะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับพิธีเบิกเนตรนะครับพญายมราชองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ ชายทะเลบางพระแห่งนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรัทธา Channel นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ